แกะกล่อง OPPO Reno สี่ มือถือหมื่นต้นๆที่ถ่ายรูปและวิดีโอสวยดีไซน์โดดเด่นคุ้มราคา นี่ออยก็อยู่กับ OPPO Reno สี่ นะคะ มือถือที่โดดเด่นเรื่องการถ่ายภาพถ่าย Portrait ก็เป็นธรรมชาติ เพราะว่ารุ่นนี้เขาเพิ่มลูกเล่นฟิลเตอร์มาเยอะแยะเลยทำให้เราถ่ายได้สนุกมากยิ่งขึ้น แถมราคาก็ไม่แรงนะคะ อยู่ในโหมดที่คุ้มค่า แล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องให้ดูกันค่ะว่าซื้อแล้วข้างในจะมีอะไรบ้าง ตัวเครื่องเป็นยังไงบ้าง พรีวิวกันให้ดูแบบชัดๆนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่รีวิวนะคะ ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบจัดเต็มเนี่ยก็รอก่อนนิดนึงนะคะ ให้ออยไปลองใช้ก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยค่ะ นี่ OPPO Reno สี่ นะคะ กล่องก็จะคล้ายๆ OPPO Reno สาม เลย แต่ว่าพิเศษกว่าเพราะว่าจะมีเขียนว่า Reno จางๆ แบบนี้นะคะ RAM แปด กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะคะ เรามาแกะกันเลย จะเจอเคสใสก่อนเลย ก็นี่เครื่อง OPPO Reno สี่ ของเรา มีอะแดปเตอร์กับสายชาร์จนะคะ ซึ่งสายชาร์จเขาให้มาเป็น fast charge สามสิบ วัตต์เลย เป็น VOOC สี่จุดศูนย์ สามารถชาร์จเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ นี่กล่องนี้ก็จะมีเคสใสนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย โอ๊ยเกือบลืมข้างในมีหูฟังด้วยนะคะ นี่ เป็นหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะ มาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแกะพลาสติกก่อน ตัวพลาสติกเนี่ยเขาก็จะมีบอกฟีเจอร์เด่นๆของรุ่นนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เท่าที่เห็นเนี่ยดีไซน์ก็เป็นแบบบางนะคะ เบาๆ จับก็ถนัดมือดีนะ ด้านหลังเขาจะออกแบบมาเป็นแบบด้านนะคะ ผิวก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย สีก็จะดูเรียบหรูดูหรูหรานะคะ เพราะว่าเขาจะไล่สีจากสีอ่อนไปสีเข้มของออยเนี่ยจะเป็นสี Galactic Blue เป็นสีน้ำเงินอมฟ้า แต่จะมีอีกสีหนึ่งเป็นสี Space Black ค่ะ ก็จะดูเรียบหรู แล้วก็จะมีลาย monogram ตัว O ตัว P ด้วยนะคะ มาดูกันที่หน้าจอกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวออยลองเปิดเครื่องให้ดูจะได้เห็นชัดๆ นี่หน้าจอสวยแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าจอเป็น AMOLED แล้วก็มี Dual Punch Hole นะคะ เท่าที่เห็นก็ขอบบางมากๆเลยนะคะ หน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว ดูได้เต็มตามากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของสเปคนะคะ ตัวนี้ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี RAM แปด กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะคะ มีเขียนไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูถาดซิมกันบ้างเลยค่ะ เดี๋ยวออยแกะให้ดูเลย เราก็จิ้มไปเลยค่ะ นี่ถาดซิมจะเป็นแบบ Triple Slot นะคะ สามารถใส่ได้ สอง ซิม หนึ่ง Micro เอส ดี card ค่ะ จุใจมากๆ จุดเด่นของ OPPO ก็คือเรื่องกล้องนั่นเองค่ะ กล้องหลัง สี่ ตัว บนสุดจะเป็นเลนส์ Ultra Wide อันที่ สอง จะเป็นกล้องหลักค่ะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลย ส่วนอันล่างสุดจะเป็นเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล และเขาก็ยังมีแถมเลนส์ mono ที่เอาไว้ถ่ายขาวดำค่ะ เล็กๆ ตรงนี้ทำให้สามารถถ่ายขาวดำได้สวยเป็นพิเศษเลยค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะ อันนึงจะเป็น selfie camera สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลย ส่วนอีกอันนึงจะเป็นเลนส์เซนเซอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถคร่าวๆของกล้องหลังกันนะคะ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะคะ รุ่นนี้สามารถถ่าย Portrait หน้าชัดหลังเบลอได้สวยงามเหมือนเดิมเลย อย่างที่ สอง รุ่นนี้เขามาพร้อมกับ เอ ไอ Color Portrait ทำให้เราถ่ายได้สนุกมากยิ่งขึ้น เราสามารถไฮไลท์ตัวบุคคลให้เป็นสีแล้วก็ fade ด้านหลังเป็นสีขาวดำได้ค่ะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Night Flare Portrait อันนี้ออกมาสำหรับคนที่ชอบถ่าย Portrait ตอนกลางคืนเลยนะคะ จะเห็นดวงไฟเป็น bokeh สวยๆเลย เดี๋ยวออยจะแปะภาพตัวอย่างให้ดูนะคะ ส่วน Night Mode ถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ย OPPO เขาก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ Slow Motion คุณภาพสูงอัตโนมัติได้สูงสุดถึง เก้าร้อยหกสิบ frame per sec เลย มาที่กล้องหน้ากันบ้างสำหรับสายเซลฟี่ในที่แสงน้อยเขามี Night Mode ที่ปรับลูกเล่น เอ ไอ Beauty ได้เยอะมากเลยค่ะ ทั้งหน้าเนียนคางเล็กตาโต touch up ได้หมดเลย เราไม่ต้องไปแต่งรูปเพิ่มแล้วนะคะ ส่วนเซลฟี่แสงปกติเขาก็ทำได้ดีตามสไตล์ OPPO เลยค่ะ เรื่องความ Beauty เรื่องความเนียนปรับอะไรเนี่ยเขาปรับมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเขามี เอ ไอ Beauty เราไม่ต้องมานั่งกดเองนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ OPPO Reno สี่ โดดเด่นจากรุ่นอื่นๆ ก็คือ เอ ไอ ค่ะ เอ ไอ Enhanced Smart Sensor ซึ่งเขามี สี่ ฟีเจอร์ด้วยกัน เดี๋ยวออยจะไล่คร่าวๆให้ฟังกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสามารถควบคุมการใช้งานแบบไม่ต้องสัมผัสนะคะ เห็นเขาว่าเราสามารถแบบปัดอากาศได้เลยไถโซเชียลมีเดียรับสายโทรออกได้เลยค่ะ ส่วนอย่างที่ สอง ป้องกันคนอื่นไม่ให้แอบดูข้อความของเราค่ะ เผื่อบางทีมีข้อความลับๆนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าคนอื่นจะมองเห็นเลยค่ะ เห็นแค่เราเท่านั้น อย่างที่ สาม ป้องกันการพักหน้าจอขณะใช้งานนะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเราเล่นๆอยู่แล้วจอก็ดับอย่างนี้ไม่มีนะคะ และอย่างสุดท้าย Smart Rotation นะคะ หน้าจอจะหมุนตามทิศทางของผู้ใช้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนก็สามารถเห็นจอได้เต็มตาเลย ทั้งหมดนี้เดี๋ยวรีวิวเต็มเรามาเล่นให้ดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ unbox คร่าวๆกันไปก่อน รวมๆแล้วหลังจากที่ออยแกะกล่องแล้วก็ดูฟีเจอร์คร่าวๆแล้วเนี่ย เครื่อง OPPO Reno สี่ เนี่ยจะเด่นเรื่องกล้องนะคะ ถ่ายสวยถ่ายสนุกจบที่หลังกล้องเลย เราไม่ต้องมานั่งแต่งต่อ ใครที่อยากได้มือถือที่ถ่ายรูปสวยราคาไม่แพงเนี่ยออยแนะนำเครื่องนี้เลยค่ะ ใครที่อยากได้มาจับจองตอนนี้เขาก็เปิด pre-order แล้วนะคะสำหรับคนที่ pre-order เนี่ยก็จะได้ OPPO eVIP Card รับประกันหน้าจอแตกถึง หนึ่ง ปี แถมยังได้ OPPO Reno Backpack สุดเท่ไปถือกันด้วยนะคะ มูลค่ารวม เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลย อย่างที่บอกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวเต็ม OPPO Reno สี่ กันด้วย ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วอยากให้ออยรีวิวอะไรแบบเน้นๆเนี่ยก็บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย